ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงครับ 10 โมงเช้า ผึ้งโพรงป่า บินออกจากกล่องหาเก็บเกสร มื้อนี้เพิ่นไปเก็บเกสรดอกบักแงวครับ อยู่ทางปากทางเข้าเพิ่นนี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง นั่นนะครับ ดอกเกสรดอกบักแงวอยู่นี่ล่ะ กำลังบานครับ เพิ่นหากินบ่ไกลดอกมื้อนี้ <laughs> ได้เกสรดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่ากำลังออกดอกครับช่วงนี้ ดอกใบยางก็กำลังหล่นเนาะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิบ่เพิ่นว่า ผึ้งก็สิมีความขยัน ขยันเป็นพิเศษเนาะ บินอยู่หน้ากล้อง ผมรบกวนเขา เขาจะบ่เข้ากล้องปานใด เขาจะบินขึ้นบินออก ผึ้งรังนี้ฝูงใหญ่ ใหญ่เติบแล้ว เข้าแต่โดนแล้วครับ เดี๋ยวจะเปิดให้มึงเนาะ สิบ่บินมาใส่ตาผมซะบ่บุ อู้ แน่นละ ดื้อ เป็นยังไงพุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยว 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 เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นกันบ่ครับ รังใกล้จะจุพื้นแล้ว พุ้นน่ะ อย่างใหญ่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิขยายรังล่ะผมว่า ปิดไว้ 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 มื้อนี้เขาไปดุ มื้อนี้เขาไปดุ นี่ครับ กำลังเก็บเกสรกันวุ่นวายเลยวันนี้ <laughs> จักหน่อยก็สิเป็นเกสรดอกแถมเนาะ ผมยังบ่ฉีกเลยครับแถมเนี่ย แถมเอาไปเฮ็ดไม้กวาดเนี่ย เพราะว่าไว้ให้เกสรเขาออกก่อน เขาดอกเขาแก่เขาสิมีเกสรเนาะ ผึ้งก็สิเก็บเกสร นี่นะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนเลี้ยงผึ้ง <laughs> ถ่ายมึงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ